พี่น้อง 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 ยักษ์ใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่ เจอยักษ์ใหญ่แล้ว เจอยักษ์ใหญ่แล้ว คักขนาดแล้วครับพี่น้อง คักขนาดแล้ว บ่ฮู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้ามาว่าล่ะครับ บาดนี้ เอา คักคักคักพี่น้อง พระเอกของค่ำคืนนี้เลยครับผมตัวนี้ ฟ้าฮ้องตึง อย่าลืมเลข 1 สองตัวครับพี่น้อง โอ้ กว่าเขาเพิ่นมานี่ละนาดเลยเด้อครับ พุ้น พุ้น เพิ่นก็สิแม่นดิ้นไปกันนี่พุ้นตัว นี่ครับตัวปลาเพิ่นเนี่ย จวดจาดฟาดบึ้มอีกแล้วจ้า ทางหันนี่แง้งไฟมาเห็นแล้วครับผม เห็นแล้ว นี่ครับ เพิ่นคือบ่ติงล่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เป็นปลาค่อน้อยครับ เป็น โอ้โหย เอาขึ้นมา เป็นปลาค่อน้อยตัวท่อโป้มือนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เอาคือเก่าล่ะครับพุ้น เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ คันสิเว้าสิว่าไป คันบ่ว่าโป้มือผมใหญ่กว่าพร้อมเด้อครับพี่น้อง เอาคือเก่าครับ เอาคือเก่า พี่น้อง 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 ยักษ์ใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่ เจอยักษ์ใหญ่แล้ว เจอยักษ์ใหญ่แล้ว เจ้าดูกินข่อยก็ดูปลดคือกันละ เอา เอ้ย พี่น้องเห็นบ่ ลอยองลงอยู่หั่นเลยครับ นี่ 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 เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่ง โอ้ย เพิ่นนิ่งเลยครับ โอ้ย ยักษ์ใหญ่ประจำค่ำคืนนี้เลยครับพี่น้อง ขึ้นมาเด้อลูกเอ้ย ขึ้นมากับพ่อเด้อ ขึ้นมากับพ่อ ขึ้นมากับพ่อเด้อลูกเอ้ย คักขนาดแล้วครับพี่น้อง คักขนาดแล้ว บ่ฮู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้ามาว่าล่ะครับ บาดนี้ เอา หมานสุดยอดคือเก่าครับผม โอ้ เพิ่นเข้าหม่องแข็งเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ บ่หลุดครับ บ่หลุด คันแนวนี่ คันเข้าจังซี่ เรียบร้อยครับผม ดูกินเบ็ดข่อย ข่อยก็ดูปลดคือกันล่ะพี่น้อง โอ้โหย โอ้ย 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 มา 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 เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซื่อๆ นี่ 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 คักคักคักพี่น้อง พระเอกของค่ำคืนนี้เลยครับผมตัวนี้ คาดว่าเด้ คันบ่มีโตต่อไปอีกนะ เอา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ดูกินเบ็ดกะดูปลดคือกันละ ใจร่มๆ ลูก ใจร่มๆ พ่อมาปลดเอาแล้ว พ่อมาปลดให้แล้ว อย่าดิ้นอย่าดัน พุ้นครับพี่น้อง น้ำขุ่นเอเล่ น้ำเป็นฟองเลย ผมเหลียวมาว่างหั่นนี่ เพิ่นดิ้นแฮงๆ เลย ขึ้นมา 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 เอ้า นี่ครับผม เป็นปลาค่อบ่ใหญ่หรอกครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมครับผม ยามมาฮอดหลังสุดท้ายอยู่นี่ก็เป็นทรงคือสิบ่คือแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> เหลียวลงไปแล้วเป็นเหยื่อหล่อนอยู่ครับ เหยื่อหล่อนแกกแซกเลย เอา กะสิได้เสียบเหยื่อเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ถ้ารับมื้ออื่นเช้าครับผม มาเด้อ ปลาค่อใหญ่ มาเด้อ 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 ปลาค่อใหญ่ มาเด้อ มากินเบ็ดเด้อบาดมื้ออื่นเช้า สิได้มาปลดเอา มากินละคาเบ็ดไว้นี่ละ นี่ อย่าดิ้นหลุดไปไส คาเบ็ดไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละ จั่งสิมาปลดเอา เสียบเหยื่อไว้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปสรุปยอดสรุปแต้มของค่ำคืนนี้ให้เบิ่งครับผม ฟ้าฮ้องตึง อย่าลืมเลข 1 สองตัวครับพี่น้อง ได้ปลาทั้งเบิด 11 แต้มครับ 11 ตัว คักเลยครับ คักเลย เป็นปลาค่อเก้า เป็นปลาเข็งสองครับผม เอ้า สุดยอดเหมือนเดิมครับ ค่ำคืนนี้ก็ได้ ผลงานก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าโชคว่าหมาน พอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้ สำหรับผมมันนะครับผม ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมือบ้านเมือซอง อาบน้ำนอนพักผ่อนละครับ ค่ำคืนนี้บาดนี้ มื้อเช้าก็จั่งมาเว้ามาว่ากันใหม่ครับผม จั่งมาลุ้นมาชมกันว่าสิมีแต้มตื่มกันบ่อีกนะครับผม เป็นจั่งใดเช้านี่ มีหยังเกิดขึ้นจักหลังบ่ ร้อนเก็บแซก เอ้ย บ่มีหยังเลยเช้านี่ เห็นปลาถืกเบ็ดบ่ ย่างมัน ย่างมา เห็นปลาถืกเบ็ดบ่ จักแล้ว มีถืกจักหลังบ่เห็นเด้ ฮะ เห็นอยู่ ตัวใหญ่อยู่บ่ ตัวปลามือนี่แหละติ <laughs> 2 นิ้ว โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เจ้าของไฮ่เจ้าของนาเพิ่นย่างลงมาเบิ่งนาเพิ่น ฮ้องถามเพิ่นว่างั้น เพิ่นว่า เห็นปลาถืกเบ็ดอยู่ครับ เห็นปลาถืกเบ็ดอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม อยู่ไสล่ะ หลังใด เอาขึ้นแหม มันสิหลุดเด้ <laughs> คือว่าถอดขึ้นข้างกระแทว่าตัวใหญ่อยู่บ่ 2 นิ้วนี่แหละเตี้ย <laughs> เอ้ย ใส่ล่ะ
มันเมื่อยดิ้นแล้ว
โอ้ กว่าเขาเพิ่นมานี่ละนั่นเลยเด้อครับ พุ่น พุ่น เพิ่นก็สิแม่นดิ้นไปกันนี่พุ่นตัว นี่ครับตัวปลาเพิ่นนี่ เออ แต้มแรกขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย เจ้าของไฮ่เจ้าของนาเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเหงาล่ะตั๊วครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาแต้มแรกของเช้านี้มาแล้วเด้อครับ บาดนี้มาแล้ว มาแล้ว วันที่บ่มีแต้มครับผม ดิ้นไป ดิ้นไป บางหันคือดิ้นอยู่ เห็นแต่หัวนี่ครับ <coughs> นี่เห็นแต่หัวนี่ บางหันนี่เพิ่นดิ้นอยู่ แต้มสองมาแล้วเด้อครับ บาดนี้พี่น้อง นี่ครับผม <laughs> เป็นไซส์เดียวกันเลยครับพี่น้อง ไซส์เดียวกัน แต้มสองมาแล้วจ้า ปลดใส่ข้องครับ บาดนี้เช้านี้ก็ได้ ก็คือสิมีส่ำนั่นล่ะครับ บาดนี้พี่น้อง เบ็ดกะยามมาเบิดล่ะครับ หลังสุดท้ายแล้วนี่ก็ได้ สิมีสองแต้มส่ำนั่นล่ะ เดี๋ยวผมไปสรุปยอดสรุปแต้มเช้านี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม โอ้ย คืออยากอายพี่อยากอายน้องแท้เนาะครับ เช้านี้ก็ได้บัดนี้ นี่ครับผม เป็นปลาค่อน้อยสองแต้มครับ <laughs> สองหลอดอดหลอดแอดแลดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เป็นทรงบ่หมานปานใดดอกครับพี่น้อง เช้านี้ เป็นปลาค่อน้อยสองตัวครับผม เป็นปลาค่อน้อยสองตัว กะหังพอได้ไปเติมกันกับหมู่เมื่อคืน พอได้ไปอยู่ไปกินแล้วครับพี่น้อง ไคแน่อยู่ ไคแน่อยู่ ได้ทุนฮอนไว้แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อคืนครับผม <laughs> มื้อเช้า ยามมื้อเช้านี่กะมาต่างมาเก็บตกครับพี่น้อง <laughs> เอา กะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องล่ะครับ บาดนี้เข้าเมือบ้านเมือซอง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ที่การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม ไปไปไป เข้าเมือบ้านเมือซอง โอ้ย หนักของอีกแล้วพี่น้อง หนักของ หนักของ บ่แม่นหนักปลาเด้